สวัสดีครับ มาดูทีมงานของ เอส เอส เอ็น นะครับ วันนี้ได้มาติดตั้งลิฟต์คันบน จำนวนห้าตัวนะครับผม แล้วมีเครื่องตั้งสูงหนึ่งตัว ก็มีทีมงานครบชุดนะครับผม ตอนนี้กำลังอยู่ในการติดตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวมารับชมกันดูนะครับผม นี่ก็ช่างแบงค์นะครับ นี่ลิฟต์ อ่าพี่นาครับผม พี่ใหญ่ของเราครับ ไหวบอไหวบอ
สบายมากครับผม
นะ ช่างแบงค์
อ๋อรถหายไปไหนตัวหนึ่งเนี่ย
ถ้าอยู่ในรัง สวัสดีครับพี่โอ๊ตช่างใหญ่ครับผมช่างใหญ่ของเราครับ นี่ตรงนี้จะมีหนึ่งสองสามนะวันนี้มีเครื่องตั้งสูงนะครับเครื่องเจียงจานนะ เครื่องถอดยาง แล้วมีแขนด้วยนะครับผมแล้วคือถ่วงล้อนะครับ แล้วนี่ก็บอสใหญ่ของเราครับ บอสใหญ่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ สนุกดีครับผม ทั้งตื่นเต้นและเร้าใจ เจอมามากมาย เป็นอะไรที่แบบ happy สุดๆดูบ้านเขา นะฮะ โอเคครับผมได้เจอคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ